เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าที่สอนอุบาสกนะ ท่านหนึ่งให้สำเร็จอรหันต์ได้ ไวที่สุดในประวัติของสาวกของพระพุทธเจ้าของเรา แต่บางท่านก็อาจจะคงนึกได้ว่าเป็นใครนะ ที่อุตส่าห์ไปจากทางทุรกันดาร ไปเฝ้าพระพุทธองค์อยากจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพอไปถึงพระองค์ เป็นเวลาที่ออกเสด็จบิณฑบาตโปรดสัตว์ ก็อุตส่าห์ตามไปนะ ตามไปก็ไปทันตอนที่พระองค์กำลังประทับยืนรอรับบาตร จาก ชาวบ้านจากผู้ศรัทธาอยู่ ก็ไปกราบทูล ได้โปรดเถิดพระเจ้าข้า ได้โปรดแนะนำข้าพระเจ้าบ้างอุตส่าห์มาจากทางไกลธุรกันดารก็ไม่ได้พักได้ผ่อน ก็ได้ทราบว่าพระองค์เสด็จมา โปรดสัตว์ก็ต้องรีบมานะ พระองค์ก็ ทรงตรัสห้ามว่าเดี๋ยวก่อนพราหมณ์ นะ เวลานี้ก็เป็นเวลา บิณฑบาตนะ เวลาโปรดสัตว์ รอให้กลับไปถึงพระเชตวันก่อนอะไรเหล่านี้ พราหมณ์ก็หยุดนิ่งด้วยความเคารพด้วยความยำเกรง แต่ว่าในใจก็ยังจะพยายามอยู่นั่นแหละพอพระองค์รับบาตรบ้านนี้แล้วก็ไปบ้านข้างหน้าต่อก็สึกตามไปอีก ตามพระองค์ไปพอได้โอกาสก็กราบทูลอย่างเดิมพระองค์บอกรอให้กลับไปก่อนพราหมณ์ นะคงไม่นานนักก็จะกลับพระเชตวันแล้ว ก็เงียบไปอีก พอรับจากบ้านนี้แล้วก็ไปบ้านที่สามนี่พราหมณ์ก็ตามไป กราบทูลอีกได้โปรดเถิดพระเจ้าข้านะ ถึงจะไม่มากก็แสดงนิดหนึ่ง ข้าพระพุทธเจ้าก็คงจะพอใจอุตส่าห์มา จากทางไกลนะคล้ายๆว่า เดินทางมาไม่ได้ คิดอะไรนะอยากแต่มาฟังธรรมของพระพุทธองค์เท่านั้นอะไรต่ออะไร ก็เลย พระองค์ก็บอกว่าพราหมณ์ เราเตือนท่านถึงสามครั้งแล้ว บอกว่าให้อดใจไปก่อน นะก็ กลับไปถึงพระเชตวันแล้วก็จะ เทศให้ฟังอะไรเหล่านี้แหละ พราหมณ์ก็ได้ท่าก็ได้โอกาส ได้ทราบว่าข้าพระองค์ ตรัสว่าชีวิตมนุษย์เราน้อยนักน้อยหนา นะ จะตายเวลาไหนก็ยังไม่มีใครรู้นี่ ข้าพระองค์จะไปรอไหวหรือว่างั้น ถึงยังไงก็ได้โปรดเถิดพระเจ้าข้า แม่พระพุทธองค์ชักจะ สะดุดเหมือนกันว่าเออ คนบ้านนอกไม่น่าจะ มีความคิด หรือว่าเข้าใจชีวิตเข้าใจความจริงเช่นนั้น คือพูดง่ายๆก็คือพราหมณ์นี่จดสภาวะแล้วในทำนองนั้นถึงยังไงก็จะยอมเสียมารยาทที่กำลังโปรดสัตว์อยู่นี้ ว่าไม่ควรจะแสดงธรรมต้องแสดงแล้ว พระองค์ก็เลยบอกเออเธอพูดถูก เมื่อเธอพูดความจริงฉันก็จำเป็นจะต้องแสดงธรรมให้แต่ว่าไม่มากนะพราหมณ์ เพราะว่ามันเป็นเวลาบิณฑบาตว่างั้นนะกระซิบให้ตั้งใจฟัง เธอตั้งใจฟังให้ดีจะไม่มีรอบสองว่างั้นคาถาขังนี่บอกทีเดียวถ้าจำได้ก็ขังไปตลอด ถ้าลืมแล้วต้องยกครูใหม่ อะไรแบบโบราณที่ท่านว่า ก็เลยบอกว่า เอาละนะ เสียว่าเป็นบาลีหน่อย อมภูมิมหาไว้นานแล้ว ว่าทิฏเททิฏฐมัตตังพาหิยะ ชื่อพราหมณ์คนนั้นชื่อว่าพาหิยะ ก็บอกว่าดูก่อนพาหิยะ เมื่อเธอเห็นรูปให้สักแต่ว่าเห็นนะ สุตเตสุตตมัตตังพาหิยะ เมื่อเธอฟังเสียง ก็สักแต่ว่าได้ยินเท่านั้นแหละพราหมณ์ แหมพอพราหมณ์พาหิยะพราหมณ์ฟังแล้วเนี่ยทะลุปุกโป่งเลย ฟ้าแจ้งจางปางอะไรแบบ เพลงก็ว่านั่นนะนะ